ฮัลโหลสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะคะ พี่น้องนะคะมื้อนี้อ่าพี่ไบร์ทสิต้องไปนั่นอันกินเลี้ยงงานวันเกิดเพื่อนพี่น้องฝนตกนะคะเพื่อนดูสิคะ พี่น้องฝนตกนะคะ เรามาชมบรรยากาศฝนตกช่วงเช้านะคะ ที่เมืองเมลิบาร่านะคะเพื่อนเนาะเออฝนตกก็ดีนะคะเพื่อนเพราะว่าหญ้าเริ่มตายนะคะเพื่อนเห็นไหมหน้าโรงเรียนนะคะหญ้าแดงนะคะเพื่อนหนาแรงนะเพื่อน อันเนี้ยอ่านสนามหญ้าหน้าโรงเรียนนะคะ เริ่มตายนะคะ ได้ฝนนิดหนึ่งก็ดีนะคะเพื่อนเนาะ แต่ว่าวันนี้พี่ไปสิไปกินเลี้ยงพี่น้องนะคะ กินเลี้ยงคือกินเลี้ยงกันกลางแจ้งนั่นเพื่อนเออบ่มีหลังคานะคะ ก็เลย อ้าสิได้ไปบ่พี่น้องนะเตรียมของทำกับข้าวไว้แล้วนะคะเพื่อนเนาะเออ พามาเบิ่งบรรยากาศนะคะ ว่าสิได้ไปบ่ได้ไปนะคะเพื่อนเนาะ ฝนตกแล้วเด้อพี่น้องนะคะฝนตกแล้วนะคะมาเบิงสวนนะคะ ได้ถูกน้ำฝนนะคะสวนถ้าถูกน้ำฝนมันจะได้บรรยากาศนะคะเพื่อนเนาะ อ่านโดนน้ำฝนมันจะ อ่าสดชื่นมากกว่าน้ำประปานั่นเพื่อนว่านะคะ อ่านต้นมะนาวพี่ใบดอก ดอกเต็มเลยนะคะปีนี้สงสัยจะได้ลูกเยอะเติบอยู่พี่น้อง ต้นบักนาวหน้าบ้านนะคะ บักนาวบักนาวต้นนี้อันอายุสี่ขวบแล้วได้พี่น้องพี่ไปย้ายมาอยู่นี่สามขวบครึ่งแล้วนะคะเพื่อน สามปีสามปีครึ่งแล้วพี่ไปอยู่บ้านหลังนี้นะคะ แล้วมะนาวต้นนี้พี่พี่ไปได้มาห้าเดือนนะเออห้าเดือนนะเพื่อนเออ ได้มาห้าเดือนเนาะซื้อมาตอนต้นเล็กๆนั่นเพื่อนนี่เนาะแต่มันเป็นต้นมะนาวตอนน่ะพี่น้อง <coughs> มะนาวที่ตอนนะที่ตอนแล้วอันปักอ่าปลูกขายตามร้านน่ะนะเออ ก็คงเป็นน่ะ อันมะนาวตอนเนี่ยต้องเป็นมะนาวแก่เนาะเพื่อนๆเนาะเออ นี่เนาะต้นนี้นะที่หอบหิ้วมาจากรัฐนิวเซาท์เวลส์นั่นเพื่อนเออก็ดกมากนะปีนี้ดกแล้วนะคะไม่แต่ไม่รู้ว่ามันจะติดลูกเปล่านะเพื่อน ถึงติดลูกไม่เยอะนะ แต่ก็ อ่า มีพอกินพออะไรพอม่อมปีก็ได้อยู่นะคะเพราะว่ากินอยู่คนเดียวนะคะเพื่อนเนาะเออ เพราะว่าเรากินอยู่คนเดียวนะคะอ้าวฝนซานะคะ ฝนปลายปีเริ่มซานะคะ ฝนซาน้ำตาซึมนะคะพี่น้องเอ้ยนะคะมันอันซีซ่ามืดมือหรือว่ามันอันซีมาอีกนั่นเพื่อนแต่คิดว่านั่นเพื่อนมันตกไม่หนักนะคะเพื่อนฝนนี่ดูสภาพแล้วมันตกไม่หนักนะคะแต่มันก็จะอ่า ตกแล้วซาตกแล้วซาอยู่จังซี่แหละนะคะเพื่อนเนาะคิดว่านะดูแนวโน้มว่ามันจะตกพรำๆนะคะนี่เนาะ มันคงจะเป็นฝนซาน้ำตาซึมนี่แหละค่ะเพื่อน ขอบคุณอันทุกคนนะคะเดี๋ยวต้องไปก็ละเด้อนะคะมาถ่ายบรรยากาศให้ดูว่าฝนตกนะคะเช้านี้นะคะ ว่าว่ามี plan จะออกไปข้างนอกจะได้ออกไปไหมนะคะ ขอบคุณหลายๆนะคะเจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ